ขอน้อมกราบคารวะพ่อครู ด้วยความรัก และความเคารพอย่างแรงกล้า ในยุคแรกๆที่ชาวอโศกรวมตัวกัน พ่อครูได้เคยบอก พวกเราไว้ว่า ให้อยู่กันไปนานๆแล้วจะรู้ว่า พ่อครูเป็นใคร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ พวกเราทั้งหลาย ได้รู้แล้วว่า พ่อครูคือ สมณพราหมณา สัมมัคคตา สัมมาปฏิปันนา เยอิมันจะโลกัง ปาลัญจะโลกัง สยังอภิญญา สัจจิกัตตวาปเวเทนตีติ พ่อครูคือสมณพราหมณ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้า ให้แจ่มแจ้ง เพราะรู้ยิ่งด้วยตนเอง พ่อครูคือผู้ที่มา กอบกู้โลกุตระ ที่ได้เสื่อมสูญหายไป ให้กลับคืนมา ด้วยการนำพาพวกเรา ประพฤติปฏิบัติ จนเกิดมรรคผล ขึ้นจริงเป็นจริงในตน พ่อครูคือธรรมิกราช ที่ได้มากอบกู้พระพุทธศาสนา ให้ยืนยาวต่อไป จนถึง 5,000 ปี ในวาระดิถี อัฏฐาริยสัจจายุ ได้ครบรอบ 88 ปี 8 เดือน 8 วัน ซึ่งเป็นวันที่พ่อครู ได้แสดงความรัก ต่อมนุษยชาติ มาจนถึง 53 ปีนี้ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้พร้อมใจกัน ที่จะมาตั้งสัจจาธิษฐาน ต่อหน้าพ่อครู ให้ได้รับรู้ว่า พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จักมีความตั้งใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติตน ให้แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ ตามหลัก8 อ ที่มีพ่อครูเป็นแบบอย่าง ให้พวกเราได้เห็น อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ดังนี้ 1. ข้าพเจ้าจักตั้งใจใช้ชีวิต ให้มากด้วยอิทธิบาทสี่ ด้วยการสร้างความยินดีให้มาก มีความขยันขวนขวายให้มาก มีการทุ่มโถม เอาใจใส่ให้มาก และหมั่นไตร่ตรองให้ถ่องแท้ ถึงเนื้อแท้แก่นแท้ 2. ข้าพเจ้าจักไม่เป็นทาสของอารมณ์ โลภโกรธหลง แม้ความขุ่นมัวใดๆก็ตาม จะทำตนให้เป็นคนมีเมตตา มีอภัย ใจเบิกบาน 3. ข้าพเจ้าจักเป็นผู้ มีโภชเนมัจจัญญุตา ให้ความสำคัญกับ อาหารคือคำข้าว ซึ่งจะทำให้เรา ไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ และจะทำให้หมดกามตัณหา ไม่เกิดมาอีกก็ได้ 4. ข้าพเจ้าจักให้ความสำคัญ กับอากาศดีๆที่ใช้หายใจ เพราะครูได้สร้างน้ำตกภูเขา ลำธารและต้นไม้ ก็เพื่อที่จะทำให้เกิด เสนาสนะสัปปายะ มีอากาศดีๆไหลเวียนถ่ายเท ให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใส คิดอะไรอะไรก็ดีหมด ถ้าสดชื่น 5.
ข้าพเจ้าจักใช้ชีวิต ให้ไม่มีความขี้เกียจ ในการออกกำลังกาย เพราะจิตใจที่แข็งแรง ย่อมอาศัยอยู่ ในร่างกายที่แข็งแรง การออกกำลังกาย จึงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ต่อการบรรลุธรรม 6. ข้าพเจ้าจักใช้ชีวิตให้สมดุล ในการเพียรและการพัก ซึ่งธรรมชาติของชีวิตนั้น จะต้องมีเพียร จนไม่ต้องมีเพียรแล้ว เป็นอัตโนมัติ ในขณะเดียวกัน การพักหรือการเอนกาย ก็ต้องได้สมดุล การพักน้อยไปหรือไม่พอ ก็ย่อมทำให้ร่างกายเจ็บป่วย จนล้มเหลวในการปฏิบัติธรรม 7. ข้าพเจ้าจักเป็นผู้ไม่ประมาท ในสารพัดพิษทั้งหลาย ที่ส่วนใหญ่มากับ ความเจริญก้าวหน้า ทางโลกวัตถุนิยม โดยเฉพาะพิษทางอารมณ์ หากไม่ใช้วิปัสสนา ล้างออกไปให้หมดแล้ว ก็จะเป็นระเบิดเวลา ปะทุออกมาในที่สุด 8. ข้าพเจ้าจักทำตน ให้พ้นมิจฉาอาชีวะทั้งหลาย จะทำงานอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนรับใช้ โดยไม่ต้องการสิ่งใดๆตอบแทน เพื่อให้เขาถึงสภาวะ คนจนที่มีแต่ให้ อย่างสุขสำราญเบิกบานใจ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จักตั้งใจรักษา สุขภาพร่างกายและจิตใจ ให้บริบูรณ์ครบครันด้วย8 อ เพื่อสร้างประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ จนได้อยู่เฉลิมฉลอง ความเจริญรุ่งเรืองของพระศาสนา ในวาระที่พ่อครู จะมีอายุครบ100 ปี ในอีก 11 ปีข้างหน้า อายุวัฒโก ปัจจโยโหตุ ความเจริญในอายุ ย่อมเกิดขึ้นด้วยปัจจัย กินได้ นอนได้ ถ่ายได้ ทำงานได้ ออกกำลังกายได้ และได้แดด 8 อที่กล่าวโดยย่อนี้ หากทำได้สมดุลแล้ว ย่อมทำให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้เจริญในอายุ ยืนยาวนานไปด้วยกัน ทุกท่านทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ